ในการเปิดสนามสอบ นะครับของวัดระฆังนะครับโฆสิตาราม เป็นภาคเรียนที่สองนะครับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ช่วงนี้เราก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ เต็มที่นะครับ ก็ ช่วงหลังก็จะน้อยลงหน่อยนะครับสำหรับนักเรียน นักศึกษาพระอภิธรรมที่เข้าสอบ วัดระฆังนะครับ ก็ถ้ายังมีนักเรียนอยู่นะครับ ท่านกรรมการท่านก็คงต้องมา คงไม่ท้อถอยนะครับถ้ายังมีนักเรียนสอบ <laughs> ใจดีนะครับ <laughs> กรรมการใจดีมากนะ มีของมามาฝาก นักศึกษาพระอภิธรรมทุกปีนะครับตั้งแต่ท่านมาใจบุญมาก อยู่ว่างไม่ได้ครับต้องทำบุญตลอด <laughs> อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านกรรมการด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็รอเวลานะครับ ก็เดี๋ยวจะว่าจะเล่าประวัติ ห้องเรียนศิวลีให้ฟัง แต่ก่อนไม่ใช่อาคาร ศิวลีนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นอาคารสมเด็จ โรงเรียนสมเด็จนะครับตรงนี้ จะเป็นโรงเรียนชั้นเดียวนะครับ ห้องไม่ใหญ่นะครับก็ต้นขนุนนั้นก็จะเป็นหลัง หลังห้องเรียนสมเด็จนะครับ แต่ถึงแค่ตรงเสา และช่วงหลังก็มีการ ศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรมนะครับ มีนักศึกษาน้อยลงนะครับหลวงพ่อท่านก็เลยปรับปรุงให้เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมแทนนะครับ จากห้องเรียนหลายๆห้องก็กลายเป็น เป็นศาลาตรงห้องกระจกนี้เมื่อก่อนก็เป็นห้องเรียนโมคคัลลานะนะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็น ห้องเรียน อ่ามงคลเทพมุนีนะครับเป็นห้องเรียน ชื่อของหลวงพ่อสดนะครับ ถ้าเป็นหลังที่พักชายนี่ก็จะเป็น โรงเรียนโมคคัลลานะ นะครับ ส่วนศรีวลีอาคารศรีวลีตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเรียนสมเด็จนะครับ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับก็ผมเข้ามาพอดีนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ท่านก็เลยรื้อออกทำเป็น เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับแต่เราก็ได้มาใช้ในการสอบพระอภิธรรมเหมือนเดิมนะครับ พอเราได้สร้างอาคารเรียนใหม่ตรงนู้นนะครับบนเขา ข้างเรือนรับรองนะครับก็เลยเอาชื่อ โรงเรียนสมเด็จตรงนี้ไปตั้งเป็นอาคารเรียนสมเด็จที่อยู่บนเขาตรงนู้นนะครับแทนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อปอท่านก็ได้สร้างเพิ่มก็คือ โรงเรียนปุณณะนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ได้ใช้อยู่หรือเปล่าครับอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ พอดีเราก็มีเพิ่มอีกนะครับที่ศาลาแดงเป็น ห้องเรียนญาณโสปโนนะครับตรงศาลาแดงที่ท่านพระอาจารย์มหาไพวัน ใช้สอนอยู่นะครับ ก็ขยับขยายออกไปทางโน้นนะครับเพื่อความสะดวกไม่แออัดนะครับ ตอนนี้เราก็ ศึกษามา นับถอยหลังนะครับ ให้รู้ไว้ว่าอภิธรรมกำลังนับถอยหลังนะ รีบเรียนนะครับ ท่านใดที่ ยังมีศรัทธาอยู่ ก่อนที่จะไม่มีครูบาอาจารย์สอนนะครับ เพราะว่าอภิธรรมอภิธรรมปิฎกจะสูญหายก่อน ปิฎกอื่นนะครับ ตอนนี้เรามีบุญแล้วนะครับได้มาเจอ เจอสำนักเรียนเจอครูบาอาจารย์ที่ยังมีความรู้ ได้ศึกษาเล่าเรียนในพระอภิธรรมนะครับ ถือว่าเป็นบุญ มากๆนะครับ หาได้ยากถือว่าเป็นความโชคดี ของเราทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะมีอีกหลายท่านที่อยากเรียนแต่ไม่มีโอกาสได้มาเรียนนะครับ เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่ ที่ต้องทำ ไม่มีเวลาที่จะมาเรียนนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราที่ยังเรียนอยู่นะครับก็ อดทนสู้นะครับเอาให้จบ อย่างน้อยๆว่าชาตินี้เราก็ได้เรียนแล้วนะครับชาติหน้าไม่รู้นะครับ ชาตินี้ได้เรียนได้สั่งสมบารมีไปนะครับ ก็จะเป็นบาทฐาน ครับให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานนะครับในอนาคตกาล ข้างหน้า ครับ ถ้าเราไม่เรียนชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่รู้จะ ได้เรียนหรือได้เจอพระอภิธรรมอีกหรือเปล่านะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ตั้งใจศึกษาเราเรียน เรียนแล้วก็เอาไปใช้ เบื้องต้นนะครับเอาไปใช้กับตัวเองนะครับ พยายามสำรวจตัวเองแล้วก็ใช้ธรรมะที่เรียน ลบกับตัวเองให้ราบคาบก่อนนะครับค่อยไปลบกับคนอื่นนะครับ ถ้า ลบไม่ลบกับตัวเอง พอเรียนแล้วเอาไปลบกับคนอื่นนะครับระวังไว้นะครับ มันจะกลับมาฆ่าตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมะ เบื้องต้น เรียนเรียนเสร็จวิเคราะห์ สังเคราะห์ ออกมา ใช้กับตัวเองให้เกิดผล แล้วค่อยไปแนะนำคนอื่นเขา นะครับ เวลาแนะนำก็ดูด้วยว่าเขาศรัทธาเราไหม ถ้าเขาไม่ศรัทธาเราอย่าไปแนะนำนะครับ เขาจะกลายเป็นดาบมาฟันเราแทนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ บางทีเราเข้าใจแล้วก็อยากให้คนอื่นเขาเข้าใจตาม แต่ที่นี้แล้วเขาไม่ได้อนุโมทนากับเรา เขากลับเคืองเราอีกต่างหากนะครับ เวลาที่เราจะแนะนำใครเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องไปแนะนำมาก อย่างเชิงดูถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่องคุยได้นะครับถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเข้ากันไม่ค่อยได้ก็ให้หยุดนะครับมันจะกลายเป็นปฏิฆะไป ทีนี้ อารมณ์โทสะก็จะเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ฝากไว้ เพราะว่า ไอ้ที่พูดได้เพราะมันเกิดกับผมแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนก็อยากให้คนอื่นเข้าใจเหมือนเรานี่แหละ เราก็พูด พยายามพูดอธิบายให้เขาฟังถามว่าเขาฟังไหมฟังแต่เขาใกล้จะตายแล้วเมื่อไหร่จะเลิกสักที รำคาญอย่างเงี้ยครับ เออช่วงหลังก็เลยเอาว่าเออคนไหนที่ คุยแล้วเขาเออเขาต้องการนะเราถึงให้ ถ้าคุยแล้วเขาไม่ต้องการเราอย่าไปยัดเยียดให้เขานะครับเพราะบางทีเขายังรับไม่ได้ในสิ่งที่เรา จะบอกถึงมันจะดีแค่ไหนเขาก็รับไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเสียเพื่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอย่าเถียงกันนะครับห้ามเอาธรรมะไปเถียงกันนะครับ ให้คุยกันได้ให้มีเหตุมีผลโต้แย้งกันได้แต่ต้องอยู่ในเหตุในผล ไม่ใช่พอไปพูดแล้วเขาไม่ฟังก็ไปโกรธเขาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนั่นไม่ใช่คนมีธรรมะครับ คนมีธรรมะก็ต้องรู้จักผ่อนปลนนะครับ
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน มันเลยไปที่ตอนนี้ แปดสิบเก้า